จริงจริงจริง
คนลงก็ที่ผมหน่อยนะ
ขอโทษนะครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตี
ถอดปีกได้ดิถอดปีกได้ดิ
เวลามี story จริงๆไม่ต้องพับก็ได้นะน้องบางทีมันเริ่มไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเองเหม่อทำไง
ขอเปิดสวยๆหน่อยเว้ยรอบนี้เปิดแบบไม้สวยๆเลยก็ได้มาแบบมึงไม่ต้องหลังบ้านแล้วเว้ยมึงเห็นไหมบ้านมันไม่มีหลังบ้านเลยนะมันมาถลุงพวกมึงแล้วมันก็วิ่งกลับหลังบ้านกันเองเลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมึงเปิดเขาไม่ได้มึงตายก่อนอ่ะหลังบ้านก็ไม่มีประโยชน์แล้วตอนนั้นอ่ะ
จริงอันนี้คือ
ใช่คือหลังบ้าน2-3 คนอ่ะไอ้เหี้ยเราคนเราแบบ เราตายกันเร็วอ่ะเราไม่มีศพกับมือกลับมาอย่างเงี้ย
ขออีกแป๊บนึงดิรู้ตอนนี้ว่าไฟหลังเราอ่ะไม่ไหวแต่ว่ามันต้องมีเซตทะลุไปกู้ศพเพื่อนอ่ะคือตอนนี้ คนทะลุไปคนเดียว
พี่มันไม่ใช่ตอนนี้ไฟหลังไม่ไหวไหมพี่แต่ไฟกลางเราล้มกันไหวเลย
สเปซมา
พอนั่นแหละพอไฟกลางเราล้มกันไหวแล้วมันไม่มีคนเซตทะลุที่แบบไปทะลุกู้ศพเพื่อนอ่ะ
ผมรู้แล้วอันนี้ผมขอพูดนิดนึงนะจำที่พี่จุกบอกได้ไหมครับว่าเราจะเล่นกันเป็นแผงเป็น2แผงรอเอาเพื่อนนั่นน่ะแต่ว่าเมื่อกี้มันกลายเป็นว่าพอมันเป๋ด้านหลังใช่ไหมแล้วเรากลายเป็นกระจุกไปเล่นวงเดียวกันแล้วมันไม่มีคนคอยอุ้มศพครับ มันเลยกลายเป็นว่ามันเล่นวงกลางวงเดียวแล้วมันไม่มีคนรอซ้อนไม่มีคนอะไรเลยมันกลายเป็นว่าเราโดนเอาออกหมดเลยเมื่อกี้มันเลยโดนกลืนแบบแป๊บเดียวเลยอะเมื่อกี้ไม่มีการแยกไม่มีอะไรเลยอะ
เล่นในอุโมงค์ไหม
ที่ในอุโมงค์อ่ะ
ใช่ใช่ยังไงเขาก็ดึงออกมา
ก็จอดรถตรงนี้ไงเขาก็เลยไปยืนอยู่บน
งั้นเล่นในอุโมงค์ไปเลยงั้นเอาในอุโมงค์
จอดในเลยไหมจอดในเลยไหมจอดลึกเลย
รอบนี้มันจะเล่นในอุโมงค์หรือเปล่าพี่มันอยู่ข้างใน
เวลาจอดลึกได้
เล่นเลย
พี่มีเลือกขึ้นมา
พยายามมีสติกันถ้าเรามีสติเราไหวเว้ยเชื่อดิเรามีสติกันหน่อย
งั้นโทรบอกสภาไหมครับบนเล่น
บอกแล้วบอกแล้ว
บอกแล้วบอกแล้ว
ไอ้เจคอบ
เอาผ่านมารับหน่อยเอาผ่านแดงถอยมารับผมหน่อย
มาดิมาดิ
พอแล้วอุโมงค์แค่ตรงนี้ตรงกลางพอแล้ว
รถฝั่งเดียวได้ป่ะพี่
ฝั่งเดียวไปเลยจอดฝั่งเดียวจอดฝั่งเดียว
พี่อยากให้เราโฟกัสเรื่องเพื่อนกันมากกว่านี้หน่อยนะน้องเราไม่ค่อยดึงศพเลยดึงช้าเอางี้ดีกว่า
ก่อนจะดึงช้าแม่งไฟกลางแม่งอย่างบางเลย เอาตรงเลยมึงอย่างที่พี่บอกอ่ะมึงฟังนะเว้ย อันนี้ของจริงเลยมึงอย่าเพิ่งเอาหลังบ้านเลยเพราะว่าหลังบ้านไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะว่ามึงล้มกันเร็วเว้ย ถูกปะ
หลังบ้านไม่มีบทบาทอะไรเลยตอนนี้
จริง
ต้องหาคนอุ้มเพื่อนให้ไวอ่ะ
ใช่เอาเพื่อนกันนะแล้วอย่างที่กินบอกอ่ะถ้ามันเอาไปปุ๊บก็ทะลุไปเอาเลยแค่นั้นเอง
เสร็จมันมีคนทะลุเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่มีเซตทะลุไงเราเซตทะลุกิดทะลุไปคนเดียวก็โดนมีด3-4 อันลุมเราซื้อเบส
ทะลุไม่ได้เพราะว่ามันตายกันหมดเลยพี่กิต
เราจะเล่นแบบไม่รอ cooldown
ทีนี้มันเหลือแค่เซตหลังบ้านจะทะลุไปก็
ให้ฝั่ง
บอกฝั่งนู้นเลยครับไม่รอ cooldown ครับ
ได้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะให้หมอประกาศสิ้นสุด cooldown รอคำประกาศนะ
นะครับได้
เดี๋ยวผมให้บอกฝั่งนู้นให้นะครับ
ยินเป็นแผงอย่างที่กินบอกมาเอาใหม่เว้ยเอาใหม่เอาใหม่ทำได้
ต้องเติมไวๆนะเมื่อกี้เปิดไป
ไม่มึงดันขึ้นมามึงจะไปอยู่หลังทำไมกูบอกว่าไม่ต้องหลังแล้ว
ดัน มาเลยดิเมื่อกี้ตี
เล่นมาเป็นขยงไปเลยหน้ากระดานไปเลยเหมือนจุกบอกอ่ะ เอาฮัลโหลเพื่อน
โหอย่ามือดิ
มันเล่นแล้วฮัลโหล
เรา active ตัวกันหน่อยดิเฮ้ยเวลาพูดอ่ะ
ใครอ่ะแอนเฟดอ่ะ
ใครมือ
อย่าไปง้อมอย่าไปง้อมเอาไป
พวกที่เหม่อเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้เหี้ยกูเห็นหลายเทื่อแล้ว
เป็นที่อะไรวะทำไมเล่นลี่ชอบเหม่อวะ
มีเล่น story แล้วเหม่อเดี๋ยวกูไอ้นี่เองนะต่อไปเนี้ยกูจะบอกให้นะ
เฟส
มา
หน้ากระดานนะเว้ยมึงอย่าไปกระจุกข้างหลังนะเว้ยเออมึงอุ้มศพไปไวเลยหน้ากระดานไปเลย
ไม่ใช่หลังบ้านนะกลับบ้าน
ไม่มีหลังบ้านนะ
กลับบ้านเขานะเอ้ยมึงขึ้นมาเล่นมา
เลยดันเลย
ตามเพื่อนด้วยนะตามเพื่อนด้วยรอเพื่อนหลังด้วย
มึงอย่าช้าดูเพื่อนข้างหลังด้วยมา
มาตามเพื่อนให้ทัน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 ตามมาตามมา
เข้าเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก
มาออกมา
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อน
ไปนี้น่ะ
ดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยมึงทำไร
กูอะไรสัตว์
อย่ามัวแต่บัฟดิ
ไม่ตายเลยว่าแบบเข้าหัวไม่ล้มไม่ล้มยากจัด
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนก่อน
เย็นใจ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 เย็น
เอาเพื่อนกลับเอาเพื่อนให้หมด
มา
ทะลุมาทะลุมา
ตรงกลางตรงกลางมาศพตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
กลาง
กลับมาตรงกลางมึงอย่าลืม point ดิมึงอย่าลืม point ดิอย่าหลุดกันนะอย่าหลุดกันนะเรามีเยอะเรามีเยอะศพออกกลางไฟเอาศพออกเอาศพออกเอาศพออกกลางไฟ
ไหวไปกระจอกสัตว์
ไหนนี่พี่กักไหนเนี่ย
ข้างหลังหลังบ้านไปหลังบ้านเราหลังบ้านเรา
กลับบ้านเรากลับบ้านเรากลับบ้านเราบอกต่อหน่อยกลางไฟบอกต่อหน่อยกลับบ้านเรา
กลับบ้านเรากลับบ้านเราเร็วๆกลับบ้านเราเลย
คนเดียวเน้นเน้นเน้นเอาศพออกก่อนไม้เอาศพออกก่อนหลังบ้านน่ะ
มาเอาศพออกไปอีกละมาเอาศพออกไปอีกเอาศพออกไปอีกเอาศพ
เฮ้ยเอาศพเพื่อน
ทะลุบ้านนี้
เกิดบากาฟีไอ้เหี้ยเกิดมาทำเหี้ยอะไร
ไปด้วย
เป็นมีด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 
พี่เปลี่ยนมีดเลย
เฮ้ยกลับมาหลังบ้านเขาที่เขาชุบเยอะ
ไปไกลๆดิเอาวิ่งไปไกลๆเลยเอามึงเอามันไปไกล เล่นไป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 อย่า
เขาทะลุไปบ้านเราเยอะนะบอกส่งมากลับบ้านเขานะ
ทางสะพานอุโมงค์ได้ปะสะพานอ่ะทางสะพานอุโมงค์อ่ะ
กลับบ้านเขาส่งมากลับบ้านเขานะ
ศพหน่อย
กลับมาเอาศพกลับมาเอาศพกลับมาบ้านมันเอาศพกลับมาบ้านมัน
เอาศพออกไปเอาศพออกไป
มันตายเยอะเราไหวนะมันตายเยอะมันตายเยอะมาก
โทษโทษ
มาช่วยเพื่อนก่อนได้ไหม
เอาศพออกมาเร็วเอาศพออกมา
ดึงศพ
ไปดูศพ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 กูไปดูศพกูไป
ดึงศพมาให้มันรีกันไปดึงศพมาก่อนดึงศพมาก่อนดึงศพมาก่อนเนาะดึงศพออกมา
มึงงงดิมึงงงดิกูตี
ปิดดิเจอกูปิดดิ
ช่วยหน้าหน่อยหลังบ้านกับช่วยหน้าคือแล้วชนะแล้วเว้ยเอาหน่อย
กูเจอตนา
แล้วเป็นเหี้ยอะไร
เอาดิเอาดิเอาดิฆ่าเสร็จแล้วดึงออกมาเลยฆ่า
เหี้ยแก่คุยอะไรเนี่ยเสียงแก่ๆไปไหนอะ
เนี่ยเอาตรงกลางไปเลี้ยง
มีหน่อยมีหน่อย อะไรมึงอะไรมึง
หลังบ้าน
ตัวไอ้เหี้ย
ดันมาดันมา
โลโลนี่เผ็ดจริงป่ะไอ้เหี้ยทำไมนี่มันขี้วะ
เฮ้ยเฮียกูไม่ได้แดก
ไอ้วิ่งก่อนไอ้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
หลังอ่ะหลังอ่ะกันหน่อยดิ
วิ่งกลับไปตัวนึงอ่ะ
หลังมีอะไร
ตามมาเฮ้ยตามมาด้วย เพื่อนไปตามมา
มันที่ตรงกลางเฮ้ยมันไปจุดตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลาง
ไอ้เหี้ยกา
หน่อยหน่อย
กลับไปหลังบ้านไปหลังบ้านไปหลังบ้านมันไปหลังบ้านมันไปหลังบ้านมันนี่หลังบ้านมันนี่
เฮ้ยมึงเคลียร์ตรงกลางมึงเคลียร์ตรงกลางก่อนมึงเคลียร์ตรงกลางก่อนเคลียร์ตรงกลาง
เห็นป่ะตัวไกลเนี่ย
ไปออกดี
ไม่ต้องไปแล้วพอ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 แล้ว
ไอ้ควายอย่าง
มันอยู่ตัวหนึ่งพี่แจ็คข้างหลังเนี่ย
ยังมี
มีอยู่เนี่ยตรงผมเนี่ย
มาช่วยหน่อยตรงรถบ้านมัน
เอาไว้กลางอุโมงค์เลยไว้
หลหลัง
บ้านหน่อยหลังบ้านมันหน่อยหลังบ้าน
อย่าตบเลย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 
เอาไว้กลางอุโมงค์เลย
ตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่งข้างหลังข้างหลังข้างหลังสองตัวยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เอาศพออกก่อน
เอาศพออกมาเอาศพออกมาเอาศพออกมา
ยังไม่จบยังไม่จบพี่มันมีคนไปข้างนอกอีก
โฟกัสดีๆนะมึงปิดกันให้คีนนะมึงโฟกัสดีๆนะเว้ยเหลือน้อยมึงก็อย่าประมาทนะเว้ยมึงอย่าประมาทนะไอ้สัตว์
ฟัง
ผมฝากเฝ้าศพนะผมฝากเฝ้าศพนะ
ตัวนี้จะเกิดรอหน่อยตัวที่กู
ให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ใครว่างมึงดึงศพออกไปอีกใครว่างมึงดึงศพออกไปอีก
ตรงนั้นเฝ้าศพเลย10เลยเป็น10เลยเฝ้าศพได้เลยตรงนั้นเฝ้าเป็น10ได้เลยเฝ้าเป็น10
ดึงศพมาดึงศพมา
เฝ้าศพไว้อย่าให้คนมา
มันไปไหนแล้ววะ
บนเขาบนเขาบนเขาผมเห็นอยู่
ขวาไปวิ่งขวาไปขวาไป
น่ะไกลๆอ่ะไกล
เหลือตัวสุดท้ายนะครับตรงนี้
ๆจะปล่อยศพเพื่อนแล้วนะพี่
ปล่อยแล้วในพุ่มในพุ่มหน้าเลย
พี่แจ็คอย่างนี้เราปล่อยป่ะพี่แต่เราหาเพื่อนป่ะวันนี้ผมได้เพื่อนแล้ว
เนี่ยเพื่อน
แล้วเราปล่อยไปตรงศพป่ะพี่
ไอ้ตัวนั้นตัวเดียว
เดี๋ยวไล่ไปเองกลับไปกลับไปกลับไปเดี๋ยวเรา
ได้เดี๋ยวผมกลับนะ
กลับไปเดี๋ยวเราไล่
ตรงนู้นเฝ้าศพนะพี่มันมีฟังผมนะตอนนี้คือมันมีอยู่คนนึงพี่แจ็คไล่อยู่
เขาจะอ้อมไปนะ
เขาจะอ้อมไปฝั่งนู้น
ดักรอตรงปากอุโมงค์เลยครับ
ต้องบอกสภาก่อนนะอย่าเพิ่งเข้านะ
ดักรอตรงปากอุโมงค์เลยครับ
ไปรอให้เรา
เอามากองเลยเอามากองกลางเลยเอามากองกลางกลางนู้นกลาง
ได้มั้ยยังไงเขาต้องวิ่งเข้ามาหา
พี่ย้ายศพไม่ให้มีพ็อปเลยนะพี่ให้ชูไปยากเลยนะ
ไม่คือไงเขาต้องวิ่งเข้ามาหาแล้วมันไม่มีพ็อปอยู่แล้ว
ก็เขาอยู่นอกอุโมงค์คนหนึ่งเอาเข้าไปไหม
จบนะอย่าเพิ่งขึ้นรถกันนะ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
แต่ดำมาทางปากอุโมงค์ทางค่ายทหารหน่อย
ไม่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นขอบฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาจะดันมาฝั่งนู้น พี่แจ็คถึงไหนแล้วพี่ฝั่งนู้นครับ
แทงกันอยู่ ข้างคุก
รอตั้ง
เปิดเคอร์ฟิวแล้ว
เขาประกาศแล้วออกเลย
ฮะยังเหลืออีกตัวหนึ่งไม่ใช่หรอ
ไม่มัน
ประกาศแล้ว เขาคือฟิลแล้วเขาตัดสินแล้วพี่
คุย
สวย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 
เปิดสองอ่ะไอ้เหี้ย
เราไม่ไข่น้องเราไม่
คุยไอ้เหี้ย เล่นไปเป้าไอ้สัตว์เล่นไปเป้า เล่นไปเป้าไอ้เหี้ยตายสองดิกระจอกไอ้สัตว์ เว้ยเล่นก็กากไอ้เหี้ยตบว่าไอ้คุยใต้ตี
เขาเปิดเคอร์ฟิวแล้วหรือเปล่า